สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับการจะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาขอสัมภาษณ์คุณลุงที่ใช้นี่เลยค่ะหกสามสามสิบมาดูกันนะคะว่าผลผลิตที่คุณลุงได้นะคะ ผลเป็นยังไง คุณลุงคะสวัสดีค่ะคุณลุงชื่ออะไรคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอาสาประชาสุขครับ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้คุณลุงใช้หกสามสามสิบอยู่ คุณลุงเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้มันดีครับไร่ละสิบประตัน
ไร่หนึ่งสิบกว่าตัน
ครับ
แล้วทีนี้ผลผลิตเนี่ยนะคะ อยากจะให้ดูนี่เลยที่คุณลุงถ่ายมาให้นะคะ จะเป็นตัวนี้เลยนี่
นี่ได้ประมาณหกหรือเจ็ดเดือน
นี่ประมาณมันถึงหกถึงเจ็ดเดือนเองนะคะ ได้ขนาดนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณลุงมารับปุ๋ยไปเพิ่มนะคะ ตอนนี้สิบห้าลูกนะคะ ใส่ใหม่ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วคุณลุงใส่มาตอนนี้เป็นยังไงคะวัน
โอ้ดี
ผลผลิตตอนนี้
ดีครับ
ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มันหัวใหญ่ ครั้งที่แล้วนี่เป็นยังไงคะ
หัวใหญ่
คนขุดเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหดีมาก
คนขุดกันเป็นยังไงคะ มือไม้แตกกันเลยทีเดียว
คน คนยกยกไม่ไหวอ่ะ
คนยกยกไม่ไหวเลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณลุงนะคะที่มา
ครับ
บอกแสดงความยิ่งใหญ่ของมันในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณลุงก็จะมารับที่เราเพิ่มเพิ่มอีกนะคะ ท่านได้สนใจนะคะ สอบถามคุณลุงได้นะคะ ว่าผลผลิตมันเป็นยังไง แล้วก็มาสอบถามดูปุ๋ยที่ร้านได้นะคะ
เดี๋ยวมาอีกสองเที่ยวครับ
ค่ะ เจอกันอีกสองเที่ยวนะคะ ขอบคุณนะคะคุณลุงขอบคุณค่ะ